สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพี่ เพื่อนๆชาว YouTube ที่รักทุกๆท่านนะครับ วันนี้วีก็จะพาเพื่อนๆมาดูน้องแมวครับน้องแมว น้องแมวของป้าวีที่เลี้ยงไว้นะครับผม มี ประมาณ 70 ตัวนะครับ 70 ตัว ที่ป้าวีเลี้ยงไว้นะครับนี่ครับ ขนสวยๆครับ ตัวอ้วนๆครับ นี่นะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน แล้วก็ ตรงนู้นอีกนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ บ้านน้องแมวครับ มีต้นไม้ด้วยนะครับผมต้นไม้ที่ปลูกให้ครับ แล้วก็นี่ครับ น้องแมว น้องแมวนะครับ นี่ครับน้องแมว เยอะแยะครับ แล้วนี่ก็ตัวอ้วนๆครับนี่ครับ นี่ครับนี่ <laughs> น่ารักครับ น่ารักนะครับ นี่ครับ ป้าวีจะชอบ เลี้ยงแมวครับป้าวีรักสัตว์นะครับผม นี่ครับตัวอ้วนเดินมาแล้วครับอ้วนเลยครับพี่เพื่อนๆคน นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับผมที่พามาดูนะครับ น้องแมวที่น่ารักนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ ป้าวีเป็นคนใจบุญครับผม ชอบรักสัตว์ครับ นี่ครับ แล้วก็ นี่ครับ บรรยากาศ น้องแมวครับเยอะแยะครับผม นี่ครับ ครับ นี่ทีนี้ตัวอ้วนครับผม อ้วนเลยครับขนสวยครับผม ชอบเล่นนะครับนี่ก็อีกตัว อ้วนเหมือนกันครับ นี่ก็เป็นบ้านแมวครับข้างในนะครับเนาะ อยู่เป็นโซนเป็นโซนครับ ที่ป้าวีได้เลี้ยงแมวไว้นะครับ นู่นครับเยอะแยะครับผม แมวหลากสีสันครับ ครับตัวอ้วนครับ ตรงนั้นก็เยอะครับผม น้องแมวครับ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้วีด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้วีทำคลิปให้เพื่อนๆได้มารับชมนะครับได้มาดูกันอีกนะครับ นี่ครับบ้านน้องแมวครับ น้องแมวน่ารักครับ หลายสีสันครับหลายตัวครับนี่ก็สีน้ำตาลครับผม แล้วก็สีขาวอ้วนครับ นะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับ ครับ แมวแมวแมว แมว ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้วีก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ